สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับคอนเทนต์ปากเก่งหลังเกมนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะฮะเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหกสิบเจ็ด นะฮะ วันนี้มารีวิวในเรื่องของเกมเมื่อคืนนี้ครับเป็นการพบกันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่สี่นะฮะ โทษทีนัดที่สาม นัดที่สามนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลีใต้ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ เมื่อคืนนี้ครับในยะในเรื่องการแข่งขันเนี่ย ผลสกอร์ออกมาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เป็นทาง เป็นใจกับทางทีมชาติไทยเราอย่างมากนะครับการเสมอในบ้านเกาหลีใต้นั้นเป็นเรื่องที่ ยากมากนะครับไม่ใช่ง่ายๆโดยเฉพาะเสมอในลักษณะที่มีสกอร์ นะครับเสมอศูนย์ศูนย์นี่ว่ายากแล้วนะครับไปเสมอมีสกอร์ได้นี่ต้องยกเครดิตให้กับทางทีมสตาฟทีมนักเตะนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจร่วมกัน เอาเสมอมาได้แบ่งแต้มสำคัญมาได้จากประเทศเกาหลีใต้นะครับทำให้ตอนนี้อันดับ ในกลุ่มของไทยนะครับอยู่อันดับสองกลุ่มนะฮะมีสี่แต้มเท่าทีมชาติจีนนะครับแต่ลูกได้เสียเนี่ยเสียน้อยกว่าจีนหนึ่งลูก ในขณะที่คู่ระหว่างจีนกับสิงคโปร์ครับ จีนไปเยือนสิงคโปร์ก็กลายเป็นว่าจีนนี่เสมอกับสิงคโปร์ สองสอง เลย ฉะนั้นเนี่ยมีลุ้นแล้วครับในส่วนของไทยที่จะมีโอกาสในการที่จะเข้ารอบ เข้ารอบต่อไปในอันดับสองของกลุ่มเลยนะครับเพียงแค่ว่า กลับมาเล่นที่ราชมังนะครับกับการเจอเกาหลีใต้เนี่ย เพียงแค่เสมอเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็จะทำให้เรามีห้าแต้มแล้ว แล้วค่อยไปตบจีนกับ ตบสิงคโปร์ซึ่งแล้วจะเจอกับจีนที่ประเทศจีนเนี่ยอันนี้ผมน่าห่วง เล่นที่บ้านเขานะครับแล้วเป็นเกมที่มีเดิมพันสูง นะครับ ในเรื่องของ สภาพแวดล้อมต่างๆในเรื่องของกรรมการในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างเมื่อวานนี้ก็มีมีจุดหนึ่งที่อาจจะต้องติงในเรื่องเกาหลีก็คือการทดเวลาบาดเจ็บนะครับ เดิมร้องว่าสี่นาที แป๊บเดียวขึ้นหน้าจอเป็นห้านาทีสักพักนึงขึ้นมาเป็นหกนาทีถ้าใครสังเกตนะครับลองไปดูย้อนหลังใน YouTube ได้ ซึ่งตรงเนี้ยผมดูแล้วมันไม่ไม่ชัดเจน นะครับมันดูแล้วมันไม่ค่อยชัดเจนแล้วกรรมการก็ยังเป่าเลยมานิดนึงก็ก็อันนั้นอันนั้นถือว่า ไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นเป็นจังหวะเพลย์เล่นนะครับแต่การทดเวลาเนี่ยมันไม่นิ่งมันไม่อะไรเนี่ยในระดับบอลโลกมันไม่ควรเกิด นะครับนี่คือระดับ World World Cup เลย นะครับ ในส่วนของรูปเกมครับเมื่อวานนี้ต้องยอมรับครับว่า วางแท็กติกได้ดีนะครับตอนแรกเนี่ยเสียวว่าสุพรรณทองสงเนี่ยจะติดแดงด้วยซ้ำไปหรือว่าจะไปโฉงฉางได้ลูกโทษ แต่ก็มีจังหวะหนึ่งนะครับที่ได้เหลืองนั่นคือจังหวะที่เต้าตัด แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าช่วยได้ดีแต่จังหวะที่เสียประตูต้องยอมรับครับว่า เจริญศักดิ์วิ่งตามจริงแต่ตามแบบตามไม่สุด พอตามไม่สุดเสร็จปั๊บแนวรับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเผลอเผลอไปดูแต่คนที่ครองบอล เลยไม่ได้ดูคนที่วิ่งเข้ามาอย่างซองฮองมินนะครับซึ่งซองฮองมินเก่งลูกแบบนี้อยู่แล้วด้วย นะครับข้อแตกต่างของของซองฮองมินกับที่อ่านักเตะคนอื่นคือเขาหาพื้นที่ได้ดีมาก หาพื้นที่ให้กับตัวเองได้ดีแล้วก็เป็นคนที่ยิงบอลแรกดีมากเลย นะครับ ก็เป็นประตูขึ้นนำของของเกาหลีใต้ไปซึ่งผมคิดลึกๆนะผมก็คิดว่ายังไงไทยก็กลับมาได้แต่จะกลับมารูปแบบไหนอันนี้ไม่รู้แต่คิดว่าถ้าลูกเดียวแล้วไม่โดนลูกสองเนี่ยกลับมาแน่ นะครับซึ่ง ภาพเกมนะครับในการจัดตัวก็คล้ายๆกับนัดที่เราเจออุซเบย์ในบอลเอเชียนคัพเลย ปล่อยตัวทีเด็ดลงหมอยไม้เด็ดลงไปอีกทีหนึ่ง ในช่วงเวลาที่เหมาะสมคือช่วงเวลาที่หกสิบไปแล้ว นะครับเอาสุพนัทเหมือนตาลงไปที่มีความสดที่มีความเร็ว แล้วก็เป็นเรื่องครับ บอลจากสุพนัทเหมือนตาในการเคาะบอลจากแดนหน้ามาให้นิโคลัสมิเกลสันและมิเกลสันเนี่ยเป็นกองหลังที่ผมบอกเลยว่าเมื่อวานนี้เป็นตัวที่ทีเด็ดเลย เด่นที่สุดในทีมในเรื่องของการเล่นเกมรุกและเกมรับและไปกับบอล คือเหมือนเราได้แบ็คระดับยุโรปมาหนึ่งตัวมาติดไว้กับทีมชาติเราชุดนี้ครับ อันนี้ต้องยอมรับ นะครับแล้วยิงบอลได้ดีฮะยิงบอลแบบนี้เนี่ยกองหน้าของเราบางคนยังยิง ได้ไม่ ในจังหวะลักษณะแบบนี้ยังยิงได้ไม่เท่านิโคลัสมิเกลสันเลย อารมณ์เหมือนฟุตซอลครับ ป่าไปเสาสอง แล้วก็ สุพนัทเหมือนตาก็จมูกไวพอซึ่งสุพนัทเหมือนตาเนี่ยสุพนัทเหมือนตาเนี่ยผมผมมองว่าเขาเป็นกองหน้าที่มีสัญชาตญาณ นักล่าสูงครับ จมูกไวใช้คำนี้ถ้าคำโบราณนะเป็นกองหน้าจมูกไวเข้าไปชาร์จตรงนั้นเนี่ยโอ้โหแล้วยืน line up ดีมากสุพนัทเหมือนตายืน line up ดีมากไม่ไม่ค่อยล้ำหน้าเช็คไลน์ตัวเองดีเช็คตำแหน่งดีแล้วเกาหลีก็พลาดเหมือนที่เราพลาดก็คือว่า มองแต่ฟุตบอลโดยไม่ได้มองคนซึ่งตรงนั้นสุพนัทเหมือนตาโดนประกบอยู่สองครับแล้วก็สอดเข้าไปยิงเป็นประตู ตีเสมอให้แต่ต้นเกมครับก็มีลูกหนึ่งที่สุภชัยใจเด็ด นะครับยิงระยะนอกกรอบเขตโทษแล้วก็โกของ ผู้ผู้รักษาประตูของเกาหลีใต้ครับบินปัดไปได้อย่างสวยงามนะฮะหน้าเหมือนโตโน่เลยผมยังเอาไอ้โตโน่เลยฮะ บินปัดไปได้ครับก็เป็นเกมที่สนุกครับแม้เราจะโดนบุกซะมากกว่าแล้วก็มีจังหวะที่แบบ เสียวๆโดนยิงด้วยขวาผ่านหน้าประตูในช่วงครึ่งหลัง ยิงมาอ่าแล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่หมายเลขสิบหก ยิงลูกยิงลูกรับบอลแล้วก็ฉอกของปฏิวัติคำไหมแบบแป๊กๆก็เลยทำให้ไม่เสียประตูในครึ่งแรก แล้วไหนจะเป็นลูกที่ปฏิวัติคำไหมเซฟจากจังหวะ เกาหลีใต้ยิงหนึ่งหนึ่งไปชนคานออกมาแล้วลูกปัดที่ไปชนเสาออกมาโอ้โหคือเมื่อวานนี้รวมพลังกันเล่นได้ดีครับ เหมือนกับเล่นที่เอเชียนคัพเลยฮะ ต้องต้องให้เครดิตกับ มาซาทาดะอิชิอิแล้วก็ทีมนักเตะทุกคนทีมสตาฟทุกคนรวมถึง มาดามแป้งด้วยนะครับที่ที่แหมที่ ทำให้ช้างศึกของเราเป็นช้างศึกขึ้นมาในทันใดนะครับ ไม่ใช่ช้างขี้โลกแล้วตอนนี้เป็นช้างศึกของแท้แล้ว เจอใครก็ได้ครับเก่งกว่าไม่เป็นไรครับจะแดกกูได้แต่ก็แดกกูยากหน่อย นี่ครับเล่นบอลมีทรงเล่นบอลสู้อย่างนี้เชียร์ยังไงก็ไม่หงุดหงิดครับ แต่เมื่อวานนี้แหม ระทึกเหมือนกันนะลูกที่ยิงเข้าก็นึกว่าพวกจะจับล้ำหน้าซะแล้วนะฮะ แต่ไปดูโอ้โหภาพย้อนหลังนี่ไฮไลท์ย้อนหลังนี่หรือว่าภาพ replay นี่โอ้โหเลยเยอะๆฮะเหลือๆแล้วไวมากสุพนัทเหมือนตานี่ปราดเข้าไปไวมากผมมองว่าตัวนี้น่ากลัว นะครับนี่แหละครับถือว่าเป็นเป็นการเล่นเป็นทีมเล่นเป็นกลุ่มได้อย่างเหมาะเหม็งแล้วก็เหมาะเจาะเลยนะครับ นัดต่อไปครับเราจะมีนัดกับ ทีมชาติไทยและเกาหลีใต้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ก็เห็นว่าตอนนี้บัตร สี่หมื่นสองพัน ใบนี่เต็มเอียดไปแล้วนะครับ เต็มไปแล้วหมดไปแล้วเรียบร้อยโดยปริยายซึ่ง ส่งนัยยะให้เห็นว่าตอนนี้นะครับ ฟุตบอลไทยนะครับกระแสกลับมาอีกครั้งหนึ่งศรัทธากลับมาอีกครั้งหนึ่งในยุคนี้ของมาดามแป้ง คิดเล่นๆนะครับถ้าเป็นมาดามแป้งคุมเมื่อประมาณแปดปีที่แล้ว ทีมชาติไทยจะไปถึงไหน นะครับ น่าคิดเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรครับมาคุมตอนนี้ก็ไม่สาย นะครับ ก็ก็ฝาก ให้กำลังใจนักกีฬาทุกคนนะครับแล้วก็สตาฟโค้ชแล้วก็ผู้จัดการทีมรวมถึงนายกสมาคมนะครับที่ช่วยกันทำทีมฟุตบอลทีมชาติไทยให้กลับมาอยู่ในศรัทธาแล้วก็ทำให้แฟนบอลมีความสุขอีกครั้งในการเชียร์ฟุตบอลในนามทีมชาติไทยนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่จะต้องบอกตอนนี้นะครับผมเห็นหลายๆเม้นต์หลายๆอะไรใน ในไลน์ก็ดีในกลุ่มเฟซก็ดี นะครับในเรื่องของ นักเตะเก่าเราที่เป็นซุปสตาร์นะครับซึ่งตอนนี้ ผมเห็นแล้วว่าโอเคแหละมันไม่ใช่ช่วงที่เขาพีคสุดแล้วด้วยวัยด้วยนะครับด้วยสภาพร่างกายด้วยอย่างเมื่อวานนี้ชนาธิป หลายๆคนนะครับคาดหวังว่าเขาจะเป็นคนโฮบอลจะเป็นคนพาบอลไปอะไรไปแต่ ผมมองว่าร่างกายเขาอาจจะไม่ไม่ไม่พีคเหมือนเหมือนเก่า นะครับเหมือนตอนที่เล่นในคอนซาโดเลซัปโปโรหรือ หรือตอนที่พีคๆสุดๆนะครับฝีไม้ลายมือ skill นัก skill เท้าหรือว่า ทักษะเชิงลูกหนังเนี่ยไม่มีอะไรที่น่าสงสัยสำหรับเขาแล้วเพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้ อาจจะมีประโยชน์ร่วมกับทีมน้อยไปหน่อยผมก็นั่งแต่ภาวนาว่าเมื่อไหร่อิชิอิจะเปลี่ยนเอาสารัชอยู่เย็นลงมาแพ็กเกม แพ็กเกมรับแพ็กเกมรับให้กับไทยแล้วบล็อกเกมรุกให้กับกับเกาหลี ซึ่งก็ก็เปลี่ยนมาแล้วครับแต่อาจจะช้าไปนิดหนึ่งนะครับแหมคันใจจริงๆหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็เสมอมาได้ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะแล้วแหละพอมันเสมอเสร็จปุ๊บทุกอย่างมันก็โอเคหมด complete นะครับ ก็ เดี๋ยวไว้มาดูกันครับในส่วนของวันที่มาเตะกับทีมชาติไทยที่ราชมังนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวก่อนแข่งอีกทีหนึ่งพอดีเมื่อคืนไม่ได้รีวิว นะครับ ไม่ได้รีวิวไม่ได้ไม่ได้อ่า วิเคราะห์เกมก่อนนะครับ ก็สำหรับคอนเทนต์นี้วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอบคุณนักเตะนะคุณสตาฟโค้ชขอบคุณผู้จัดการทีมขอบคุณนายกสมาคมนะครับ ที่สร้างความสุขให้กับคนไทยอีกแล้วครับท่าน นะครับ มาดามแป้งสร้างผลงานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านนะเหมือน โฟร์ เอส เลย <laughs> นะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับ ช่องนี้นะครับ เพื่อที่ผมจะได้สร้างคอนเทนต์แล้วก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆพ้องน้องๆพี่ ในเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมเจอร์ของฝั่งยุโรปฝั่งอังกฤษ หรือเป็นฝั่งของทีมชาตินะครับ ในสไตล์กระเดือกทองคำนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้มานั่งฮาเฮมานั่ง สนุกร่วมกันนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้ด้วยใต้ใต้ใต้ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปใต้คลิปด้วยครับ เผื่อมีอะไรแนะนำในส่วนการทำคลิปทำอะไรนะครับ อยากจะให้ไปคุยกับใคร อยากจะให้ไปแนะนำตรงไหนอะไรยินดี นะครับ ก็ วันนี้สำหรับคอนเทนต์นี้เอาเท่านี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ Tomorrow okay today goodbye ดับร้อนถอนวิกที่ทำแต่สิ่งดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ